ดอกจันดอกจันสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Auto Smartphone ดอกจันดอกจัน วันนี้เราจะมารีวิวหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานแห่งยุค นั่นคือดอกจันดอกจัน Nokia Lumia เก้าร้อยยี่สิบ สองพันยี่สิบหก Edition ดอกจันดอกจันแม้ว่ามันจะออกมานานแล้วแต่ด้วยดีไซน์ที่ timeless และประสิทธิภาพที่ยังคงโดดเด่นทำให้มันยังเป็นที่พูดถึงในวงการสมาร์ทโฟนอยู่ครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจันดีไซน์ and การออกแบบคลาสสิกแต่ยังทันสมัยดอกจันดอกจัน Nokia Lumia เก้าร้อยยี่สิบ มาพร้อมดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล Lumia ด้วยตัวเครื่องแบบ unibody ที่ทำจากโพลีคาร์บอเนตแข็งแรงพร้อมสีสันสดใสที่โดดเด่นแม้ในปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังดูเท่ไม่ตกยุคครับการจับถือรู้สึกมั่นคงในมือขนาดไม่บางเกินไปจนจับแล้วไม่รู้สึกอะไรแต่ก็ไม่หนาจนอึดอัดส่วนปุ่มกดต่างๆ เช่นปุ่มปรับเสียงและปุ่ม power ยังคงอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานสะดวก หน้าจอเป็นแบบดอกจันดอกจัน ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด สี่จุดห้า นิ้วดอกจันดอกจันความละเอียด หนึ่งสองแปดศูนย์ บ เจ็ดร้อยหกสิบแปด พิกเซล ซึ่งในยุคนี้ถือว่าไม่สูงมากแต่ด้วยเทคโนโลยีดอกจันดอกจัน ProMotion เอช ดี บวกดอกจันดอกจันทำให้ภาพลื่นไหลสีสันสดใสและมองเห็นได้ชัดแม้อยู่กลางแจ้ง แถมยังมีดอกจันดอกจัน Gorilla Glass สองดอกจันดอกจันป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีมากครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจันประสิทธิภาพยังลื่นปรื๊ด ดอกจันดอกจันแม้ Lumia เก้าร้อยยี่สิบ จะใช้ดอกจันดอกจัน Snapdragon เอส สี่ Plus ดอกจันดอกจันและแรมเพียงดอกจันดอกจันหนึ่งกิกะไบต์ดอกจันดอกจันซึ่งถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนยุค สองพันยี่สิบหก แล้วอาจดูน้อยไปหน่อยแต่ด้วยการ Optimize ของระบบปฏิบัติการดอกจันดอกจัน Windows Phone แปด อัปเดตถึงเวอร์ชันล่าสุด ดอกจันดอกจันทำให้การใช้งานยังลื่นไหลไม่มีกระตุกแม้จะเปิดแอปหลายตัวพร้อมกันก็ตาม สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมหรือใช้งานทั่วไป Lumia เก้าร้อยยี่สิบ ยังตอบโจทย์ได้ดีครับแถมยังมีดอกจันดอกจันการรองรับ Wireless Charging ดอกจันดอกจันซึ่งในยุคนี้ก็ยังเป็นฟีเจอร์ที่ cool ไม่เลิก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจันกล้องคุณภาพอย่างเทพ ดอกจันดอกจันจุดเด่นที่ทำให้ Lumia เก้าร้อยยี่สิบ ยังคงเป็นที่จดจำคือดอกจันดอกจันกล้องหลัง แปดจุดเจ็ด เอ็ม ดอกจันดอกจันที่มาพร้อมเซ็นเซอร์ดอกจันดอกจัน PureView ดอกจันดอกจันและระบบดอกจันดอกจัน Optical Image Stabilization โอ ไอ เอส ดอกจันดอกจันซึ่งในยุคนี้ก็ยังถือว่าดีมากครับ การถ่ายภาพในที่แสงน้อยยังคงสวยเกินคาด สีสันสมจริงและรายละเอียดคมชัด กล้องหน้าขอ หนึ่งจุดสาม เอ็ม อาจดูน้อยไปหน่อยสำหรับยุคนี้แต่ก็ยังพอใช้สำหรับการวิดีโอคอลหรือเซลฟี่แบบเร่งด่วนได้ครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจันแบตเตอรี่อึดถึกใช้ได้ทั้งวันดอกจันดอกจัน แบตเตอรี่ความจุดอกจันดอกจัน สองพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง ดอกจันดอกจันอาจไม่ใช่ตัวเลขที่สูงมากในยุค สองพันยี่สิบหก แต่ด้วยการ Optimize ของ Windows Phone ทำให้ Lumia เก้าร้อยยี่สิบ ยังใช้งานได้เต็มวันแบบไม่ต้องกังวล แถมยังชาร์จแบบไร้สายได้ซึ่งสะดวกมากๆครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจันระบบปฏิบัติการความน่ารักของ Windows Phone ดอกจันดอกจัน Windows Phone แปด ใน Lumia เก้าร้อยยี่สิบ ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจาก Android และ iOS อย่างชัดเจนด้วยการออกแบบดอกจันดอกจัน Metro ยู ไอ ดอกจันดอกจันที่เป็น Live Tile ทำให้การใช้งานสนุกและเป็นระเบียบ แม้ว่าแอปพลิเคชันบางตัวในปัจจุบันอาจไม่รองรับแล้ว แต่สำหรับคนที่ชอบความเรียบง่ายและไม่ต้องการแอปเยอะๆ Lumia เก้าร้อยยี่สิบ ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจันสรุปควรซื้อไหมในปี สองพันยี่สิบหก ดอกจันดอกจัน ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบความคลาสสิกดีไซน์ดูเต้และอยากสัมผัสประสบการณ์ Windows Phone ที่หายากในยุคนี้ดอกจันดอกจัน Nokia Lumia เก้าร้อยยี่สิบ สองพันยี่สิบหก Edition ดอกจันดอกจันก็ยังเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจครับ แม้ประสิทธิภาพจะไม่เท่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ แต่ความทนทานกล้องคุณภาพสูงและฟีเจอร์เช่น Wireless Charging ทำให้มันยังคงเป็นมือถือที่คุ้มค่าครับ ดอกจันดอกจันสำหรับใครที่ชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสมัครสมาชิกช่อง Auto Smartphone เพื่อติดตามข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ดอกจันดอกจัน ขีดขีดขีดคำรีวิวนี้เขียนในสไตล์ที่เป็นกันเอง เหมาะสำหรับการพูดใน YouTube และเน้นจุดเด่นของ Nokia Lumia เก้าร้อยยี่สิบ เพื่อดึงดูดผู้ชมที่ชื่นชอบสมาร์ทโฟนคลาสสิกครับ